สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเกรซ พัชร์สิตาเหตุจบสัมพันธ์แฟนหนุ่มเก้าปีซุ่มคบพระเอกดังร่วมช่องเกรซ พัชร์สิตาอธิอนันตศักดิ์ถือเป็นนักแสดงสาวดาวรุ่งของช่องเจ็ดที่มากความสามารถและมีผลงานให้ชมกันอย่างต่อเนื่องแต่ทว่าแม้เรื่องงานเธอจะแฮปปี้แต่เมื่อไม่นานมานี้เธอกับอดีตหวานใจหนุ่มนักแสดงเพิ่งจบความสัมพันธ์กันไปทั้งที่ศึกษาดูใจกันมานานถึงเก้าปีเลยทีเดียวแถมเธอยังให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะเป็นเพราะอาถรรพ์เลขเจ็ดก็เป็นไปได้เรื่องของเธอทำให้ตอนนี้เกรซ พัชร์สิตากลายเป็นนางเอกสาวโสดที่หลายคนจับตามองว่าใครนะจะมาดามใจให้เธอกันซึ่งนอกจากงานละครแล้วบ่อยครั้งที่นางเอกขาลุยอย่างเธอจะสละเวลามาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยทำงานจิตอาสาและช่วยงานมูลนิธิต่างๆก่อนหน้านี้มีภาพสวีทหวานของนักแสดงสาววิกหมอชิตอย่างเกรซ พัชร์สิตาและนักแสดงหนุ่มหล่ออ้น ณศรันย์ออกมาพร้อมแฟนๆตั้งคำถามเขาและเธอความสัมพันธ์คืออะไรย้อนกลับไปเธอเพิ่งประกาศโสดได้ไม่นานด้านหนุ่มอ้นไม่ค่อยจะได้อัปเดตเรื่องหัวใจกันสักเท่าไหร่และยิ่งมีภาพหวานๆออกมาแบบนี้ก็ยิ่งทำให้แฟนคลับลุ้นหนักมากล่าสุดน่าจะชัดเจนแล้วกับภาพหวานของทั้งคู่แถมยังมีคนตาดีแอบเห็นควงกันไปไหนด้วยกันล่าสุดก็ควงกันไปทำบุญซะเลยงานนี้ให้ทั้งคู่ออกมาชี้แจงความสัมพันธ์กันเองดีกว่าตกลงจะแฟนหรือคนรู้ใจท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ